เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม ทำงานแล้วหลับ ได้จากเมื่อวานนะ แม่งแอบมาปลุกแล้วก็ไม่ได้นอน นี่แหละ วันแก้แค้นมาถึงแล้ว หลับคางาน เดี๋ยวจะเอาไปกองไว้ให้หมดเลย เยอะไม่รู้จะเยอะไปไหน ซื้อมาแต่ละอย่าง นี่ กองสมบัติ ไอ้นี่น้องหมามีเสียง กองเข้าไป บอกเลย บูรพา เฮ้ย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ไม่รู้จะเยอะไปไหนดูโคตรเยอะ ไอ้นี่ ตัวลูก อยู่ตรงนี้ น่าจะ หลับคางอะ เฮ้ย ตื่น ทำอะไรเนี่ย ตื่น
อืม
มาเอากองอะไรมาไว้ ตื่น แล้วมากองอะไรอย่างงี้ไว้เนี่ย ดู ตื่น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 
เออ
ตื่น แล้วดูอะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ย เอามากองไว้ทำไม ฮะ ตื่นนะตื่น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  กี่โมงแล้วฮะ กี่โมงแล้ว ตีสองตีสาม เอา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 เฮ้ยไม่ต้องหลับ ตื่น
อืมปลุกทำไม
โอ้ย แล้วจะหลับทำไมเราตื่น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  เก็บไป เนี่ยเยอะแยะหมดเลย
ทำไมไม่พาผ้า
แล้วก็มากองไว้ตัวเองเลยไม่พับผ้า
มันเป็นหน้าที่พี่
โอ้ แก้แค้นเยี่ยนี่แหละ
เสียงไม่ดี